สวัสดีครับ ใน playlist นี้พี่เต้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนเคมีปี 68 นะครับ แยกเป็นรายข้อเอาไว้ให้ทั้งหมด 75 ข้อนะครับ 75 ตอนนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือข้อกาจำนวน 60 ข้อ ข้อละ 1 คะแนนนะครับจำนวน 60 คะแนน ส่วนอีกอันหนึงก็คือข้อเขียนอีก 15 ข้อนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 15 ตอนให้นะครับ ข้อละ 2 คะแนนรวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ย 30 คะแนนนะครับ รวมทั้งส่วนข้อกาและข้อเขียนก็จะได้ประมาณ 90 คะแนนนะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับ โจทย์มีการกำหนดค่าคงที่นะครับ เลขมวลเลขอะตอมที่จำเป็นต้องใช้มาให้เรียบร้อยแล้ว ขอให้นักเรียนใช้ตามเลขที่เขากำหนดเลขจะลงตัวกว่านะครับ ค่าคงที่ต่างๆ โจทย์กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับตารางธาตุที่บอกหมู่มาทั้ง 2 ระบบนะครับ แต่ไม่ได้ให้ตัวธาตุมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่ฝึกฝนในการทำไม่สามารถเปิดตารางธาตุนอกเหนือไปจากนี้ได้นะครับ ทีนี้มาสตาร์ทไล่กันข้อที่ 1 ครับ โจทย์บอกว่าข้อใดควรปฏิบัติในการทำปฏิบัติการเคมีกอไก่ครับ ขออนุญาตครูทำการทดลองนะครับ เองเลยนะครับ หลังเลิกเรียนโดยสัญญาว่าจะปิดห้องให้เรียบร้อย <laughs> สัญญาด้วยนะ สัญญาว่าจะปิดห้อง <laughs> คือการทำแลบเนี่ยครับ ปกติเนี่ยเราไม่ทำเงินคนเดียวนะครับ ถ้าสมมติเลิกเรียนไปแล้ว ถ้าจะทำมันต้องมีผู้ดูแลนะครับ เผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะได้แก้ปัญหากันทัน เพราะนั้นข้อที่ 1 ผมไม่เห็นด้วย ข้อที่ 2 ครับ เมื่อสารเคมีหกบนเครื่องชั่งควรรีบทำความสะอาดทันที โดยไม่ต้องปิดเครื่องชั่งประโยคนี้คงไม่จริงนะครับ ในเอกสารการสอนของหนังสือสสวทก็เขียนไว้ชัด ว่าต้องปิดเครื่องชั่งก่อน ในหนังสือของเตรียมอุดมพญาไทก็เขียนไว้ชัดว่าต้องปิดเครื่องชั่งก่อนนะครับ ก่อนจะทำการทำความสะอาดตามคู่มือนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ ข้อคอควายครับ ทดสอบกลิ่นของเหลวโดยใช้มือโบกนะครับให้อากาศเข้าจมูกเพียงเล็กน้อย ประโยคนี้ได้นะครับ ปกติเนี่ยการสูดดมของเหลวถ้าไม่จำเป็นเราไม่ทำนะครับ แต่สมมติมันจำเป็นนะครับ สมมติมันจำเป็นอ่ะผมเอา <laughs> รีโมทเป็นหลอดแล้วกัน เราโบกเข้ามาแบบนี้เอาพอได้กลิ่นเนี่ยได้นะครับ ข้อคอควายเนี่ยได้อยู่ แต่ถ้าเป็นผมผมจะอ่านงองูต่อ งองูให้ความร้อนแก่เอทานอลด้วยตะเกียงที่มีเปลวไฟ อันนี้ไม่ควรครับ เอทานอลเป็นสารที่ติดไฟง่ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้ความร้อนบนตะเกียงที่มีเปลวไฟอยู่ อันนี้ไม่ควร ถ้าเป็นพี่เต้ข้อนี้ก็คงจะตอบข้อคอควายได้เลย เปิดมาข้อแรกก็ไม่ได้ยาก เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ